สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาคริต-แอน ขายทุเรียนเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่ผันตัวไปเป็นชาวสวนผลไม้สำหรับชาคริตแย้มนามและแอนภัทธิราภรรยาที่ล่าสุดเผยเบื้องหลังความวุ่นวายในการขายทุเรียนผ่านคลิปทุเรียนหนึ่งคันรถต้องขายให้หมดในหนึ่งวันทางช่อง YouTube Channel บักโพ Channel เรียกว่าพอเปิดรับพรีออเดอร์ทุเรียนพวงมณีปุ๊บออเดอร์มาล้นหลามเลยงานนี้ทำเอาพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่อย่างชาคริต-แอนต้องรับมือกับความวุ่นวายในทุกขั้นตอนทำเองทุกอย่างทั้งรับออเดอร์ติดต่อลูกค้าชั่งน้ำหนักแพ็คของส่งไปบริษัทขนส่งอีกยิ่งทุเรียนสุกเร็วทุกอย่างต้องแข่งกับเวลาล้วนๆซึ่งในคลิปนี้ชาคริตโชว์ทุเรียนพวงมณีเผยปกติน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมปลายๆถึงสองกิโลกรัมกว่าๆพอได้รับปุ๊บก็ขับรถมาที่กรุงเทพเลยสมมุติตัดวันนี้ต้องกินภายในสามวันมันมีความพอดีของเนื้อที่สุกวิธีการเช็คคือการดมถ้ามีกลิ่นหอมก็ถือว่าพร้อมแล้วชาคริตบอกว่าพอโพสต์ ไอ จี ให้พรีออเดอร์ออเดอร์ทะลักเลยงานนี้ต้องจัดการออเดอร์ด้วยการส่งไปจังหวัดไกลๆก่อนเช่นภูเก็ตเชียงรายนครศรีธรรมราชและต้องส่งภายในวันนี้จริงๆมีคนสั่งมาจากเยอรมันแต่ส่งไม่ทันมีคนหนึ่งอยู่ออสเตรเลียพ่อแม่อยู่ชัยภูมิเขาอยากให้พ่อแม่เขาได้กินตอนแรกมันจะไม่พอแล้วเขาบอกขอ สองสาม ลูกก็ได้เราก็เลยให้สามลูกและปิดจ็อบเลยโดยให้โควต้าของคนใกล้ชิดให้น้องไปก่อนคนใกล้ตัวต้องรอได้คือต้องให้ลูกค้าก่อนนอกจากนี้แอนภัทธิรายังเผยวิธีการรับเคมแถมยังส่งคู่มือการกินให้อีกด้วยพร้อมทั้งบอกว่าอย่าวางทุเรียนบนพื้นปูนหรือกระเบื้องซึ่งเป็นพื้นที่สะท้อนความร้อนจะทำให้สุกไม่พร้อมกันหรือขึ้นราด้านชาคริตสุดภูมิใจทั้งตนเองและภรรยาลุยเต็มที่ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อรีบส่งทุเรียนให้ทันเวลาทำแบบเมนวลชั่งเองด้วยมือตรวจสอบรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ